ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายจตุพร พรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook ไลฟ์สดประเทศไทยต้องมาก่อน เรียกร้องให้กกต.ใช้ความจริงและเปิดเผยสิ่งที่ถูกต้องมาแก้ปัญหาประชาชน เรียกร้องนับคะแนนใหม่ที่เขตหนึ่งชลบุรี ลุกลามไปยังเขตเลือกตั้งอื่นๆทั่วประเทศแล้ว กกต.ฟังผมดีๆ คุณมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรม ปัญหาระบบมันล่มต้องยอมรับความเป็นจริง ล่มถึงเวลาไหน และควรนำภาพของหน่วยเลือกตั้งกว่าแสนหน่วยที่บันทึกไว้อยู่แล้ว มาทำความจริงให้ปรากฏและพิสูจน์ว่าคะแนนเขย่งจริงหรือไม่ ยอดผู้มาใช้สิทธิ์น้อยกว่าคะแนนจริงหรือไม่ และเกิดจากความเอ้อเร้อหรือเกิดจากการทุจริตจริงๆ ต้องพิสูจน์ตามเนื้อผ้าให้สิ้นสงสัยกันไป อีกทั้งเชื่อว่าการเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่ของเขตหนึ่งชลบุรี ถ้ากกต.มีมติให้นับใหม่คงจะไม่เปลี่ยนแปลงผลเลือกตั้งได้ เพราะคะแนนเลือกนายสุชาติชมกลิ่นทิ้งห่างผู้สมัครพรรคประชาชนเป็นจำนวนมาก ส่วนประชาชนมาเรียกร้องจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือไม่นั้นตนเห็นว่าหน้าที่กกต.ต้องสนใจปัญหาเบื้องหน้าที่เป็นข้อเรียกร้องมากกว่าค้นหาเหตุจากเบื้องหลังมากล่าวอ้างเพื่อหลบหลีกปัญหาเบื้องหน้า ดังนั้นกกต.ควรพิสูจน์ความถูกต้องให้สิ้นสงสัยอย่างตรงไปตรงมาของประชาชนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามหากกกต.ไม่ให้นับใหม่แล้วต้องอธิบายความสงสัยของประชาชนทุกข้อให้กระจ่างแจ้งทุกกรณีเช่นกัน นายจตุพรกล่าวว่าหลายเรื่องที่เป็นปัญหากับการเลือกตั้งนั้นประชาชนไม่สบายใจ ถ้ากกต.ทำหน้าที่ตรงไปตรงมาก็ไม่เป็นปัญหา แต่กลับปล่อยให้ประชาชนสะสมความไม่สบายใจกับสิ่งที่ผิดพลาดตั้งแต่เลือกตั้งล่วงหน้าจนกลายเป็นความไม่เชื่อมั่นกกต.สิ่งสำคัญการแก้ปัญหาต้องใช้ความจริงตามที่เกิดขึ้นกับหน่วยเลือกตั้งที่ถูกบันทึกไว้มาชี้แจง หรือนำใบบันทึกรายงานผลคะแนนแต่ละหน่วยมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่ากันตามเนื้อผ้า ซึ่งจะเห็นร่องรอยการประท้วงมาตั้งแต่หน่วยเลือกตั้งแล้ว ส่วนการตั้งรัฐบาลนั้นพรรคประชาธิปัตย์ประกาศไม่เอาด้วยกับกล้าธรรม และหวังจะรักษาจุดยืนนี้เอาไว้โดยไม่มีข้อมูลใหม่มาเปลี่ยนแปลงอีกทั้งประชาธิปัตย์ประกาศไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองสร้างความแตกแยกซึ่งไม่รู้เป็นพรรคการเมืองใด เมื่อประชาธิปัตย์ไม่เอากล้าธรรมแล้วแสดงว่าให้พรรคภูมิใจไทยเอาเพื่อไทยมาร่วมและไม่สนับสนุน ทุนเทานั้นมีเทาตรงไหนบ้าง ก็เทากันทั่วหน้าอย่างไรก็ตามขอให้รักษาจุดยืนทั้งสามข้อนี้ไว้ อีกทั้งย้ำว่าการปั่นข่าวไม่เอากล้าธรรมเข้าร่วมรัฐบาลนั้นเป็นเรื่องง่ายแต่เชื่อไม่ได้เลยเพราะภูมิใจไทยต้องยึดมั่นกับกล้าธรรมกันมาแล้วรวมสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงหากภูมิใจไทยเขี่ยกล้าธรรมแล้วท้ายสุดจะถูกโดดเดี่ยวอย่างไรก็ตามผลการเลือกตั้งครั้งนี้แสดงถึงความถดถอยของพรรคเพื่อไทยถ้าภูมิใจไทยนำพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมรัฐบาลการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เรื่องแรกที่ภูมิใจไทยทำเท่ากับฉีกหน้าพรรคเพื่อไทยทันทีดังนั้นจึงเชื่อว่าภูมิใจไทยต้องจับมือกับพรรคกล้าธรรม ต่อให้กระแสเป็นอย่างไรก็ตามผมไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยเพื่อเขี่ยพรรคกล้าธรรมออกไปส่วนจะตั้งรัฐบาลสามพรรคภูมิใจไทยเพื่อไทยและกล้าธรรมจำนวนเสียงก็ล้นเกินไปจะแบ่งกระทรวงกันอย่างไรดังนั้นโอกาสจะเกิดงูเห่าจากบางพรรคมาตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยแล้วรวมกับพรรคเล็กพรรคน้อยก็พออยู่กันได้และเห็นร่องรอยกันอยู่ นายจตุพรบอกว่าการอยู่หรือไปของรัฐบาลอยู่ที่วิกฤตศรัทธาแม้มีเสียงกว่าสามร้อยก็ไม่ได้ค้ำยันได้เช่นพรรคไทยรักไทยก็อยู่ไม่ได้ดังนั้นการเมืองเอาแน่เอานอนไม่ได้และคงไม่สลับซับซ้อนจึงขอให้ดูกันนานๆ
ต่อกับความวุ่นวายทั้งหลายที่มีการเรียกร้องต่างๆไปยังกกต.ในทางการข่าวก็ปรากฏว่าในเบื้องต้นนะครับถ้าไม่ใช่กกต.ก็ช่วยแถลงมาหน่อยก็แล้วกันว่าไอ้ระบบเนี่ยมันพังระบบมันล่มและทุกอย่างมันก็รวนหมดคือคนเนี่ยรวนอยู่แล้วทีนี้พอระบบมันล่มด้วยเนี่ย
ค่ะ ใช่ไหมคะ อ่า
เห็นไหมมันมันไปหมดเพราะเนี่ยนะครับไอ้สภาพคำว่าบัตรเขย่งเนี่ยสองบัตรไม่เท่ากันและผู้ใช้สิทธิ์กับบัตรย้อนแย้งกัน
ไม่เท่ากัน
ทีนี้กกต.ฟังผมและตั้งหลักดีๆว่าคุณมีหน้าที่ที่จะต้องจัดการเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรมปัญหาถ้าระบบมันล่มมันก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าล่มกันถึงเวลาไหนและนำภาพและข้อเท็จจริงในแต่ละหน่วยแสนกว่าหน่วยไม่ใช่เรื่องที่ยากอย่างไรก็ต้องมีบันทึกอยู่แล้วก็นำความจริงให้ปรากฏแล้วก็พิสูจน์ว่ามันเขย่งจริงไหมไอ้ยอดไอ้ผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับน้อยกว่าบัตรน้อยกว่าคะแนนเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเกิดจากความ error หรือเกิดจากการทุจริตจริงๆผมว่าเอาให้สิ้นสงสัยนะครับก็พิสูจน์กันตามเนื้อผ้าว่ากันแฟร์ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมติของกกต.ทั้งเจ็ดคนนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีมติอย่างชัดเจนจะต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเมื่อทางเจ้าตัวเนี่ยเขาแสดงเจตนายืนยันเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรที่จะสลับซับซ้อนก็แปลความกันว่าการนับใหม่มันก็เป็นทางออกที่ที่ดีที่สุดว่ากันตามเนื้อผ้าว่ากันตามข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ
คือผมมองดูว่าถ้าให้คำตอบไม่ได้เนี่ยเขาก็เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องนับคะแนนใหม่ต้องก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าคนเขาสงสัยคนเขาไม่สบายใจซึ่งกกต.คิดว่าฉันก็ไม่ได้โกงแต่คนเขาสงสัยเพราะฉะนั้นก็พิสูจน์สินะครับพิสูจน์แรกก็คือคะแนนดิบเนี่ยนะครับที่ขึ้นอยู่จะโดยภาพถ่ายหรือจะเป็นตัวเลขอะไรก็ตามนั้นนะครับซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีการรับรองอะไรประกาศแบบเหมือนไม่ประกาศนะครับเราก็เหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อสมัยยังต้องขี่ช้างไปถ่ายรูปอยู่เนี่ยก็ทำให้มันตรงไปตรงมาจนกระทั่งคนเห็นแล้วว่ามันมันไม่ใช่แค่ทำความจริงให้ปรากฏความจริงเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างผิดคือผิดถูกคือถูก